สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับ คอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 ให้ชื่อว่าติดเตียงหรือว่าติดไวน์ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ประกาศหอมบอกว่าไหนๆแล้วเนี่ยนะครับไหนๆแล้วเนี่ย ไปให้สุดไปเลยครับ ได้ฟังพันตำรวจโทมนตรีบุญยโยธินซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมคุมประพฤติแถลงเมื่อวานนี้ ดูเหมือนจะให้เกียรติคำว่าข้าราชการเนี่ยน้อยไปหน่อยนะครับ คือความหมายของข้าราชการที่ดีเนี่ยหมายถึงผู้ที่ต้องปฏิบัติงานของพระราชา หรือของราชการซึ่งก็คืองานของแผ่นดินปฏิบัติให้เรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดโดยยึดหลักการครองตนครองคนและก็ครองงาน แต่เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ครับผู้บริหารที่ได้รับมอบหมายจากอธิบดีกรมคุมประพฤติพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคุมประพฤติกรุงเทพมหานคร1ซึ่งเป็นสำนักงานที่เป็นผู้รับผิดชอบในพื้นที่เขตดังกล่าวเนี่ย ได้เดินทางเข้าพบนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรและผู้อุปการะที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อที่จะแจ้งเงื่อนไขและก็ข้อกำหนดของการพักโทษ รวมถึงนัดหมายรายงานตัวในครั้งถัดไปด้วยนะครับทีนี้ประเด็นเนี่ยอยู่ที่ว่าข้อกำหนดข้อห้ามหรือเงื่อนไขต่างๆในระหว่างการพักโทษคือ5ให้5ห้าม สำหรับผู้ที่ได้รับการพักโทษกรณีมีเหตุพิเศษ5ให้ประกอบไปด้วย 1 ให้รายงานตัวกับกรมคุมประพฤติภายในเวลา3วัน ให้ที่2คือให้อยู่ในความดูแลของผู้ อุปการะ ให้ที่3คือให้ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนถ้าหากว่าฝ่าฝืนหรือมีปัญหาใดให้ผู้ถูกคุมความประพฤติรายงานให้ผู้คุมประพฤติรับทราบ ส่วนการจะผิดเงื่อนไขหรือไม่ผู้คุมประพฤติจะตรวจสอบแล้วก็วินิจฉัยหากผิดเงื่อนไขก็จะต้องส่งตัวกลับเข้าเรือนจำต่อไป ให้ที่4นะครับคือให้ประกอบอาชีพสุจริตถ้าเปลี่ยนอาชีพก็ต้องแจ้งผู้คุมประพฤติรับทราบเช่นเดียวกัน แล้วก็ให้ที่5คือให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานคุมประพฤตินะครับ ส่วนคำว่าห้ามซึ่งมีอยู่5ห้ามเนี่ยประกอบไปด้วยห้ามที่1คือห้ามออกนอกเขตจังหวัด หากมีกิจธุระจำเป็นต้องแจ้งผู้คุมประพฤติเพื่อขออนุญาตและต้องแจ้งกำหนดเวลาในการไปและกลับอยู่ยาวเป็นเดือนไม่ได้นะครับ ห้ามที่2ครับคือห้ามประพฤติเสื่อมเสียเช่นเล่นการพนันหรือว่าดื่มสุราจนมีอาการมึนเมาจนก่อให้เกิดความเสียหายส่วนจะดื่มไวน์หรือว่าไปสังสรรค์เล็กน้อยแล้วไม่ก่อความเดือดร้อนรำคาญแก่สังคมเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ห้ามที่3คือห้ามเกี่ยวข้องกับสารระเหยหรือว่ายาเสพติด ห้ามที่4คือห้ามไปเยี่ยมผู้ต้องขังอื่นที่ถูกคุมขังภายในเรือนจำหรือทัณฑสถาน และก็ห้ามที่5คือห้ามคบค้าสมาคมกับผู้ที่จะนำไปสู่การกระทำความผิดซ้ำ 5 ให้ 5 ห้าม ผักกาดหอมมีคำถามครับ คำถามคือว่า ไอ้คำว่า5ให้5ห้ามเนี่ยมันมาจากไหนครับ มาจากกฎกระทรวงกำหนดประโยชน์ของนักโทษเด็ดขาดและเงื่อนไขที่นักโทษเด็ดขาดซึ่งได้รับการลดวันต้องโทษจำคุกหรือการพักการลงโทษ และได้รับการปล่อยตัวต้องปฏิบัติพุทธศักราช 2562 ใช่หรือไม่ ถ้าใช่เนี่ยนะครับ แปลว่าเราเนี่ยมาถึงยุคที่กรมราชทัณฑ์แปลงกฎหมายตามใจชอบกันแล้วนะครับ คืออย่างนี้ครับ ในหมวด 9 ของกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ย ระบุเงื่อนไขที่นักโทษเด็ดขาดซึ่งได้รับการปล่อยตัวก่อนจะครบกำหนดโทษจะต้องปฏิบัติเอาไว้ ข้อ 72 เงื่อนไขที่เป็นข้อห้าม มิให้นักโทษเด็ดขาดซึ่งได้รับการปล่อยตัวก่อนครบกำหนดโทษกระทำการมีดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ห้ามเข้าไปในเขตท้องที่สถานที่หรือตามเวลาที่กำหนด ข้อที่ 2 ห้ามคบหาสมาคมกับบุคคลที่อาจนำไปสู่การกระทำความผิดอีก ข้อที่ 3 คือห้ามเกี่ยวข้องกับสารระเหยวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทหรือยาเสพติดให้โทษทุกประเภทรวมทั้งอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนหรือวัตถุระเบิดทุกชนิด ข้อที่ 4 ห้ามประพฤติตนในทางเสื่อมเสียโดยการเสพสุราหรือว่าเล่นการพนันที่อาจจะนำไปสู่การกระทำผิดกฎหมายอีก ข้อที่ 5 ห้ามเยี่ยมหรือติดต่อกับผู้ต้องขังผู้ต้องกักขังหรือผู้ต้องกักกันอื่นที่ไม่ได้เป็นญาติซึ่งถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำสถานกักขังสถานกักกันหรือสถานคุมขังอื่นใด ข้อที่ 6 ห้ามเดินทางออกนอกเขตพื้นที่จังหวัดเว้นแต่จะมีธุระสำคัญเป็นครั้งเป็นคราวให้ขออนุญาตพนักงานคุมประพฤติหากจะย้ายที่อยู่หรือเปลี่ยนแปลงผู้อุปการะให้ยื่นคำร้องต่อพนักงานคุมประพฤติในท้องที่เดิมซึ่งจะต้องได้รับอนุญาตก่อน ข้อที่ 7 ครับ เงื่อนไขอื่นตามที่คณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยลดวันต้องโทษจำคุกหรือคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษกำหนด ข้อต่อมาเป็นข้อ 73 นะครับ เงื่อนไขให้นักโทษเด็ดขาดซึ่งได้รับการปล่อยตัวก่อนครบกำหนดโทษกระทำการมีดังต่อไปนี้วงเล็บ 1รายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติ วงเล็บ 2พักอาศัยอยู่กับผู้อุปการะตามสถานที่ที่ได้แจ้งเอาไว้เว้นแต่มีเหตุจำเป็นให้ยื่นคำร้องต่อพนักงานคุมประพฤติในท้องที่เดิมและต้องได้รับอนุญาตก่อน วงเล็บ 3ครับปฏิบัติตามคำแนะนำและคำตักเตือนของพนักงานคุมประพฤติและเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อการแก้ไขฟื้นฟูตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่อธิบดีกรมคุมประพฤติกำหนด วงเล็บ 4ครับ ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับ ถ้าหากว่ามีการฝ่าฝืนและถูกลงโทษโดยเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายระเบียบหรือข้อบังคับนั้นไม่ว่าจะเป็นโทษสถานใดนักโทษเด็ดขาดหรือผู้อุปการะนักโทษเด็ดขาดผู้นั้นต้องแจ้งให้พนักงานคุมประพฤติทราบทุกครั้ง วงเล็บ5ครับ ประกอบอาชีพสุจริต ถ้าหากว่าจะเปลี่ยนสถานที่ทำงานหรือย้ายงานใหม่ต้องแจ้งให้พนักงานคุมประพฤติทราบทุกครั้งเว้นแต่มีเหตุจำเป็นให้แจ้งพนักงานคุมประพฤติทราบภายในกำหนดระยะเวลาการรายงานตัวครั้งต่อไป ข้อ 6 ครับวงเล็บ 6 เงื่อนไขอื่นตามที่คณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยลดวันต้องโทษจำคุกหรือคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษกำหนด เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับประกาศหอมบอกว่าบางข้อก็ตรงนะครับ แต่บางข้อมันก็ไม่มี บางข้อมันก็เกินนะครับ ทำไมไม่ยึดตามตัวบทล่ะครับ ไวน์เนี่ย เครื่องดื่มไวน์เนี่ย คนธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้เป็นผู้ป่วยถ้าหากว่าดื่มมันก็กลายเป็นยาได้นะครับ แต่สำหรับผู้ป่วยหนัก ย้ำนะครับว่าผู้ป่วยหนักไวน์เนี่ยมันคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มแล้วเมากลิ้งหรือไม่ก็ช็อกตายได้เหมือนกันนะครับแต่รองอธิบดีกรมคุมประพฤติพูดเหมือนกับเปิดช่องให้บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยจัดงานเลี้ยงต้อนรับการกลับมาของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณได้ ก็เชิญนะครับ คนมีเงินนี่ครับจะเลี้ยงไวน์สักกี่ลังก็ได้แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ย ถามว่าไม่รู้สึกอายกันบ้างเลยเหรอครับ เรื่องแบบทดสอบผู้ที่จะอยู่ในเกณฑ์ได้รับการพักโทษเนี่ยเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่จะเอาคนของกรมราชทัณฑ์เข้าคุกได้เหมือนกันนะครับ แบบทดสอบที่ว่าเนี่ยจะมีอยู่10ข้อ ข้อละ2คะแนน ผู้ทำแบบทดสอบจะต้องได้คะแนนไม่เกินนะครับไม่เกิน11คะแนนเท่านั้นถึงจะอยู่ในเกณฑ์ได้รับการพักโทษประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. กินอาหารด้วยตัวเองไม่ได้2คะแนนใช้ห้องน้ำด้วยตัวเองไม่ได้2คะแนนชำระร่างกายด้วยตัวเองไม่ได้2คะแนนสวมเสื้อผ้าด้วยตัวเองไม่ได้2คะแนนเดินไปมาภายในบ้านพักไม่ได้ลุกจากเตียงไปนั่งเก้าอี้ก็ไม่ได้ขึ้นบันไดด้วยตัวเองก็ไม่ได้อาบน้ำก็ไม่ได้กลั้นอุจจาระก็ไม่ได้กลั้นปัสสาวะก็ไม่ได้ ทั้งหมดเนี่ย มันคือภาพของผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ แต่พอดูภาพของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรวันที่ให้การต้อนรับสมเด็จฮุนเซน เห็นปุ๊บเราก็จะได้คำตอบปั๊บเลย นั่งตัวตรงแนวหน้าตางี้เต่งตึงผมงี้ดำครับแขนขาไม่ลีบเลยนะครับมีพุงแสดงว่ากินอิ่มและก็นอนหลับไม่ได้มีเค้าของคำว่าผู้ป่วยติดเตียงเลยสักนิดนะครับเอ๊ะ หรือว่าจะเป็นผู้ป่วยติดไวน์กันแน่ครับเนี่ย